มาแล้วมาแล้วครับวันนี้เมนู signature ของร้านครับ คั่วโครงอ่อนครับ อ่าตอนนี้ก็ต้องหั่นข่าอ่อนครับข่าอ่อนข้าวๆครับ ใส่น้ำในท้าครับ นี่ก็ใส่เครื่องแกงเอาใส่เกลือก่อนเอาใส่เกลือ เกลือแกงเครื่องแกงคั่วต่อไปก็คือเครื่องแกงคั่ว อันนี้จะเผ็ดนะครับเผ็ดร้อน เมนูนี้ครับเป็น signature ของร้านครับ รอน้ำเดือดครับใส่โครงอ่อนเลยครับ นี่โครงอ่อนจริงๆนะครับไม่มีกระดูกกินได้เม็ดเลยครับ เคี่ยวกรุบๆครับเป็นโครงอ่อนโครงแก้วนะครับ ตอนนี้ก็ต้องตุ๋นไว้ค่อนข้างนานนะครับ อย่างน้อยอย่างน้อยแล้วก็ชั่วโมงนึงนะ ใส่ข้าวอ่อนที่หั่นเด็กเดียวนะครับ ต้องใช้เวลาตุ๋นประมาณชั่วโมงน้ำวดไปเรื่อยเกิดครึ่งเลือดจากเต็มตาเลือดครึ่งตาครับ เอกก็มาปรุงรส นี่ชูรสกับรสดีสองอย่างครับ โรยหน้าโดยใบมะกรูด เพื่อความหอมครับ เสร็จแล้วก็เทเลยครับ พร้อมค่ายกันแล้วแล้ว ครับวันนี้ก็พร้อมเสิร์ฟครับสั่งกันมาได้นะครับน่า พร้อมเสิร์ฟอีกแล้วครับท่าน
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของพ่อหนูช่วยกดติดตาม ช่องบ่าวหวันครัวใต้ไว้ด้วยนะจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ มาให้ชมอีก